ฟันจะเข้าไปทำอะไรที่เพดานปากเนี่ย เคสนี้เป็นน้องผู้ชายอายุ สิบห้า ปีนะคะ มาด้วยอาการฟันไม่เรียงค่ะ แล้วก็พูดไม่ชัดด้วย จากการตรวจพบว่าน้องมีฟันหน้าล่างสบคร่อมฟันหน้าบนค่ะ ขากรรไกรแคบจนซี่สองสองเนี่ยไม่มีที่อยู่ ต้องไปหลบอยู่ที่เพดานปากเลยค่ะ ซึ่งการที่ขากรรไกรบนแคบเนี่ยจะทำให้ริมฝีปากบนเนี่ยดูยุบๆด้วยนะคะ มี plane ฟันล่างเอียง และ midline ไม่ตรงค่ะ เคสนี้หมอเลือกใช้เครื่องมือจัดฟันแบบ เอ โอ เอส นะคะ เพื่อหวังผลในเรื่องของการขยายขากรรไกรบนค่ะ การรักษาที่ให้ในเคสนี้คือ ไม่มีการถอนฟันนะคะ เราจะขยายขากรรไกรทั้งบนแล้วก็ล่าง ร่วมกับการกอแต่งรูปร่างฟันเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเรียงฟันค่ะ มีการงุ้มฟันหน้าล่างเข้าเล็กน้อย และแก้ midline ให้ตรงค่ะ เคสนี้ใช้เวลาในการจัดฟัน สอง ปีครึ่งก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้น้องมีฟันเรียงสวยไม่สบคร่อมแล้ว plane ฟันล่างก็ไม่เอียงแล้ว พูดชัดขึ้นด้วย สบฟันดีมากค่ะ ริมฝีปากบนก็ไม่ยุบแล้วค่ะ midline ตรงดี รอยยิ้มดีขึ้นมาก มั่นใจสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าใครมีฟันที่มีปัญหาคล้ายๆกับแบบนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าฟันคุณแย่ เพราะอาจจะมีทางแก้ได้ค่ะ ก่อนจบคลิปหมอขอฝากให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ